สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
วิส
ที่จริงแล้วคำว่า VIIS มีหลายความหมายเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในความหมายนั้นก็คือเลข ห้า ในภาษาฟินแลนด์ค่ะ ก็คล้ายๆกับพวกเราทั้ง ห้า คนที่มารวมตัวอยู่กัน
อ๋อค่ะ แล้วก็ <laughs> คำว่า VIIS นี่ก็มีอีกความหมายหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือการเดินทางแล้วก็เสียงดนตรีด้วยค่ะ ก็คือเหมือนกับพวกเราที่เอ่อมารวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดนตรีค่ะ
เริ่มจากการเข้ากรุงเทพด้วยการแข่งเต้นฮิปฮอปค่ะเอ่อรายการ เอ เอช ไอ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปเรียน popping ที่สตูฮาเลมเชคค่ะ แล้วก็ไปเจอกับพี่จิ๊บ พี่จิ๊บก็เลยลองชวนให้มา train ที่ค่ายดูไหม ตอนนั้นหนูก็เอ่อสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วพอได้เข้ามา train ปุ๊บ ก็ได้ทั้งเรียนร้อง เรียนเต้นหลากหลายสไตล์มากเลยค่ะ จนสุดท้ายแล้วก็ได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง VIIS กับเพื่อนๆอีกสี่คนค่ะ หนูตื่นเต้นบวกกับความมีความกังวลด้วย เพราะว่าด้วย character ของหนูส่วนตัวแบบว่าเออเขาหาเกิร์ลกรุ๊ปอะนะ <laughs> แต่ว่าหนูว่าเต้นฮิปฮอปมาตลอด แต่ว่าพอได้เข้ามา train ปุ๊บ รู้สึกว่ามันเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองไป ก็คือเหมือนกับเป็นการปรับตัวแล้วก็หา character ตัวเองจนเจอ โดยการที่แบบใช่ที่เข้ากับวงที่มันไม่แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เข้ากับวง
ก็คือหนูได้เข้ามาจากการออดิชั่นเหมือนกันค่ะ ก็คือจะเป็นหนูที่เข้ามาก่อนแล้วก็กับซอนญ่าแล้วก็ธาราค่ะ ก็ตอนแรกเหมือนพี่เขาจะติดต่อผ่านไปเจอหนูใน ไอ จี ก็เลยเรียกให้หนูลองเข้ามาออดิชั่นดูค่ะ ตอนแรกก็พื้นฐาน skill ทุกอย่างก็คือไม่มีอะไรเลย แต่ว่าได้เข้ามา train กับ G'NEST ก็เริ่มค่อยๆดีขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นเรื่อยๆค่ะ จริงๆก็คุณพ่อกับคุณแม่สนับสนุนมากกว่าค่ะ ก็เลยเห็นเราชอบก็เลยอยากให้เราไปทำในสิ่งที่เราชอบ
ส่วนของหนูหนูเป็นคนสมุทรปราการค่ะ
แต่ก็
ใช่ <laughs> ก็แค่ไม่ไม่ไกลมาก แต่ว่าเออเหมือนตอนเริ่มแรกหนูเรียนร้องเพลงมาก่อน แล้วก็เรียนเต้นมาด้วยอะไรอย่างนี้ หนูก็เหมือนพยายามหาที่ที่ออดิชั่นแบบว่ารับฝึก train ศิลปินอยู่แล้วค่ะ จนได้ที่นี่ให้ลองให้ส่งโปรไฟล์ไป หนูก็ลองส่งโปรไฟล์ไปปุ๊บสรุปผ่านก็เลยได้เข้ามา train ที่นี่เลยค่ะเอ่อ train ก็ก็มีความยากความง่ายแบบว่ามาเรื่อยๆ เหมือนต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา จนก็สุดท้ายก็ได้มาอยู่กับ VIIS ค่ะ คนที่สนับสนุนเป็นพิเศษคือคุณแม่เลย คุณแม่เป็นคน แบบว่าส่งหนูเรียนตั้งแต่แบบเด็กๆเลยใช่ทุกวันนี้ก็ยังแบบไปรับไปส่งอยู่ใช่
จริงๆ คือหนูอะไม่ได้มี แบบประสบการณ์ในเรื่องการร้องการเต้นมาก่อนเลย เป็นแค่เด็กที่ชอบอะค่ะ ชอบร้องเพลงกับเพื่อนในห้อง ชอบเต้นกันตอนพักกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันหนึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม Idol Audition ก็ทักทาง Instagram มาให้ลองมา Audition ดู หนูก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งก็เลยลองมาดูค่ะ คือส่วนตัวชอบงานในวงการบันเทิงอยู่แล้ว แบบก่อนหน้านี้ก็มีแบบ cast โฆษณาถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างงี้มาบ้างค่ะ พอได้มาลองทำอันนี้ก็แบบเราได้มาฝึกได้มา train ได้มาเรียนรู้ประสบการณ์การเรียนการร้องการเต้นอะไรต่างๆ มัน ชอบค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจค่ะ แล้วก็ได้มารวมตัวกัน ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสที่จะได้มีเพลงเป็นของตัวเองได้ซ้ำแล้วก็ เพื่อนในวงทุกคนดีกับหนูมากๆเลยค่ะ ก็เลยยิ่ง happy ค่ะที่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่จริงเราต้องบอกกันเลยว่า คุณพ่อคุณแม่ของทาราค่ะ support ทารา ตลอดเลย ไม่ว่าทาราอยากทำอะไร เมื่อก่อนอยากเล่นกีฬาเขาก็ support เต็มที่ แล้วพออยากเข้ามาในวงการบันเทิง คุณพ่อคุณแม่ก็ support เต็มที่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ทาราเรียนร้องเพลงอยู่ที่แกรมมี่อยู่แล้วค่ะ เขาก็เลยถามว่าอยากไปออดิชั่นไหมทาราก็เลยบอกว่าอยากลองดูค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ที่ G'NEST ค่ะ
ค่อนข้างกดดันเลยแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบว่าพอเป็น trainee ด้วยกันมามันแบบว่ามีความหวังดีกันมีความเป็นเพื่อนกันมากกว่าก็เลยแบบว่าพอแบบว่ามีคนได้เดบิวต์มีแบบว่าของของเราก็มีรุ่นพี่ PERSES พอเขาได้เดบิวต์เราก็แบบยินดีกับพี่ๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
คือทุกเดือนเราจะมีสอบประเมินกันอยู่แล้วค่ะ ทั้งสอบร้องสอบเต้น หรือเวลามีเรียนแรปเข้ามาเราก็มีจะสอบเราจะมีการสอบด้วย และยิ่งตอนที่เป็นช่วงเข้มข้นก็คือช่วงที่กำลังคัดเลือก member ก็จะคือแบบแบ่งเป็น stage ชัดเจนอย่างที่ทาราเล่าค่ะ แล้วมันก็จะแบบเริ่มช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เข้มข้นมากเพราะเขาก็จะมีเวลากำหนดว่าให้เวลาไปคิดท่านะ ให้เวลาไปเตรียมโชว์มานะ เพื่อมาโชว์โชว์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าหนักพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ อย่างของหนูนะคะ ด้วยความที่เป็นคนไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหมคะ แล้วหนูส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย ไม่ค่อยเล่นกีฬา แล้วพออยู่ๆมาเต้นเลยเหมือนร่างกายมันก็จะช็อกนิดหน่อย แล้วก็หนูมีอาการเจ็บเข่าหลังจากที่ได้เต้นไปสักพักค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือรักษามาตลอด ช่วงนี้ก็ยังกายภาพอยู่ค่ะ คือถ้าช่วงไหนเต้นเยอะๆ มันก็จะมีอาการเจ็บขึ้นมาบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นค่ะ
สำหรับอุปสรรคของทารานะคะก็จะเป็นตอนที่ทาราจบเอิ่ม
มัธยม
จบมัธยมค่ะแล้วจะต้องเข้ามหาลัยทาราเลือกที่จะเรียนออนไลน์ของอเมริกาค่ะที่ Berklee College of Music แต่ว่าตอนแรกคุณพ่อไม่ไม่ค่อยโอเคค่ะเพราะเหมือนเขาบอกว่าถ้าเกิดทาราเรียนออนไลน์อย่างนี้จะไม่ได้แบบสังคมมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทาราก็อธิบายให้คุณพ่อฟังว่าแบบทาราอยากเอาเวลาทุกอย่างที่มีเพื่อมามุ่งมั่นตั้งใจทำตรงนี้ให้ดีค่ะ แล้วก็อยากแบบ สร้างผลงานดีๆให้ทุกคนค่ะ
สำหรับปลายฟ้าคิดว่าอุปสรรคก็คือการหาตัวเองค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าปลายฟ้าเป็นคนที่เต้นฮิปฮอปมาก่อน ซึ่งตอนแรกเนี่ย character ของหนูคือจะแมนมากๆแบบ
เท่ๆเลย
เท่
ใช่เท่เกินไป
เออ
มาก <laughs> ค่ะ ก็พอรู้สึกแบบว่ามันเหมือนกับมันตีกับตัวเองมากกว่าว่าเออเราไม่แน่ใจว่าเราชอบแนวไหนกันแน่ หรือว่ายังไงกันแน่ ส่วนใหญ่อุปสรรคของหนูก็คือการค้นหาตัวเองค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็เจอแล้วค่ะ เพราะว่ามันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากๆ
อุปสรรคของหนูน่าจะเป็นเรื่องการเต้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกหนูไม่มีพื้นฐานเลยกับการเต้นเลยค่ะ แบบเป็นติดลบเลย แล้วก็ช่วงแรกก็รู้สึกกดดันค่ะ แล้วก็เครียดนิดนึงค่ะ แต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งได้อยู่กับเพื่อนได้เพื่อนก็แบบคอย support เราด้วย ก็เราก็ค่อยๆเปิดใจกับการเต้นมากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกสนุกกับการเต้นมากขึ้นค่ะ
ส่วนของหนูถ้าเป็นมันไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่เป็นความกดดันตัวเองมากกว่าค่ะคือเหมือนช่วงแรกๆที่หนูเข้ามาเนี่ยหนูค่อนข้างมีความมั่นใจว่าโอเคมีความสามารถแบบเก่งพอสมควรอะไรอย่างนี้ก็เลยเหมือนพยายามทำทุกการสอบทุกโชว์ให้มันดีที่สุดแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเหมือนจะเริ่มมีคอมเมนต์ว่าเออดูดีนะเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วไปอย่างเงี้ยเหมือนจนรู้สึกว่าเออเราเหมือนเก่งเฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แบบเราไม่มีเสน่ห์หรือเปล่า จนเหมือนมันก็เลยเป็นความยากขึ้นมาว่าเราต้องทำโชว์หรือทำการสอบทุกครั้งให้มีความว้าวมีความแบบน่าตื่นเต้นให้กับคุณครูอะไรอย่างนี้ค่ะหนูว่าหนูเรียนรู้จากเพื่อนๆทุกคนด้วยเพราะว่าแบบว่าหนูชอบคุยกับคุณแม่ว่าแบบว่าเออเพื่อนคนนี้แบบแบบดูดีจังเลยเวลาเต้นดูสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเหมือนคุยกันว่าเออทำไมหรอเพราะอะไรเพราะเพราะเพื่อนคนนี้เหมือนมีความมี inner เป็นของตัวเองมี character เป็นของตัวเอง เขาเลยดูมีเสน่ห์ทุกครั้งที่เขา perform อะไรเงี้ยหนูก็เลยพยายามปรับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าข้อดีต่างๆของเพื่อนมาใช้กับตัวเองค่ะ
ก็เหมือนเราก็ได้ไปสร้างประสบการณ์ที่เอ่อปีที่แล้วที่ Big Mountain ค่ะเราได้ไป
อ่าใช่ใช่
perform ในฐานะศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม Academy Trainee Trainee
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ตอนที่ได้รู้ว่าได้ขึ้นก็คือตื่นเต้นค่ะ แล้วยิ่งรู้ว่าแบบต้องทำโชว์กันด้วย ก็แบบว่าเหมือนพอเรารู้ว่าเราจะได้ออกไปสู่สายตาสาธารณชนครั้งแรกค่ะ มันมันก็ทั้งกดดันเล็กน้อยว่าแบบอุ้ยเขาอาจจะตั้งตารอเราอยู่ไหมนะ แล้วว่าแบบเราก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าไม่ผิดหวังอะค่ะ
ที่ Big Mountain ก็ใหญ่มากเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้ไป
ใช่งานใหญ่งานแรก
มาก
กันเป็นกลุ่มใช่เออ
ใช่
Look at me, oops, oops. Look at me, do. ฉันยังดูดี in a party. I don't need you, you. Look at me, do. ฉันยังดูดี like a Barbie like ฝันฝันให้รักนั้นที่มันพังพังไม่มีค่า
Barbie
Barbie Oops Oops
เพลงนี้เอ่อที่มาที่ไปก็คือเราอยากจะให้กำลังใจคนที่กำลัง move on จากความสัมพันธ์ที่ toxic อยากให้แบบเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจแล้วก็ยังดูดีเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เราต้องบอกว่า พวกเราทั้ง ห้า คนโชคดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้พี่ไฮวง Paper Planes มาเป็น Executive Producer ใช่ค่ะสำหรับเพลง
อ่า
Barbie Oops Oops
แล้วก็ เอ็ม วี ของเรานะคะ ใช้ Production ได้ร่วมงานกับ Production Story Retail ของเกาหลีค่ะที่ผู้กำกับชื่อ
อ่า
คุณวอนชิน
คิวอ่า
yeah ก็คือเขากำกับผลงานของเขาที่ผ่านมาคือกำกับ New Jeans เอ่อ
เอ็น ซี ที Red Velvet
ใช่ค่ะคือกำกับศิลปิน K-pop ดังๆหลายคนมากๆ แล้วพวกหนูก็แบบดีใจมากที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะ เป็นเพลงที่ใช้เสียงที่ค่อนข้างสูงค่ะ
ใช่
ก็เลยถ้าถามว่ายากก็คงจะเป็นยากตรงช่องเสียงที่สูง แต่ว่า
อืม
ก็ทำได้ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของลายประสานที่พวกเราเพิ่มขึ้นมาด้วยใช่ก็เป็นลายประสานที่เหมือนมันยากตรงที่เราต้องเต้นไปด้วยแล้วเราต้องประสานเสียงกันไปด้วยอะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นความยากอันหนึ่งเลย
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าลายประสานที่เพิ่มมาคือใน demo ที่เขาส่งมาให้เราฟังครั้งแรกค่ะ ไม่มีค่ะ จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นเมโลดี้หลักอย่างเดียวเลย แล้วเราก็ไปทำงานหลังบ้านว่า อุ้ยท่อนนี้เราอยากเพิ่ม ad-lib ตรงนี้ อยากเพิ่มลายประสานตรงนี้ให้มันดูแบบมี depth มากขึ้น
เราได้ทำงานกับทีมของเกาหลีใช่ไหมคะ ก็คือทุกครั้งที่เราต้องถ่ายหลายๆ take หลายๆรอบ แล้วผู้กำกับอ่ะเขาก็จะไปถามล่ามว่าคำภาษาไทยคำเนี้ยพูดว่าอะไร เพื่อที่จะมาบิวเรา แล้วทุกครั้งเขาก็จะพูดคำว่าสู้สู้ ให้พวกเราแล้วเราก็จะรู้สึกแบบ มีพลังละอย่างเงี้ยค่ะ
พวกเราก็ถ่ายกันถึงสามวันสามคืนกันเต็มๆนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่นอนน้อยที่สุดแต่ว่าสนุกมากๆเลยค่ะ
แล้ว location แต่ละ location ก็คือไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ใช่
ที่เราเห็นเราก็แบบ
อ่า
ไม่น่าเชื่อว่านั่นคือ เอ็ม วีของเรา
ใช่ เพราะพวกเราใช้สถานที่จริงหมดเลยค่ะ
ใช่
คาดหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะแล้วก็จะรักเพลงนี้เหมือนกับที่พวกเรารักเพลงนี้ค่ะ
อยากให้ทุกคนเดินเดินไปทางไหนก็แบบ oops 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 ขึ้นมาเลยค่ะ อยากให้มันไปติดอยู่ในหูของทุกคนค่ะ
ก็ขอฝากเพลง Barbie Oops Oops ซิงเกิลแรกนะคะของพวกเรา VIIS ด้วยนะคะ
ตอนนี้ เอ็ม วี ก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปดู เอ็ม วี ของพวกเราได้ที่ YouTube G'NEST underscore official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา VIIS Official ผ่านโซเชียลมีเดียทุกช่องทางด้วยนะคะ
สุดท้ายฝากเอ็นดูรักแล้วก็ติดตามพวกเรา VIIS ทั้ง ห้า คนนะคะ
แล้วพวกเราก็ยังมี challenge นะคะ ชื่อว่า hashtag Barbie underscore VIIS challenge อย่าลืมไปเต้นกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ